เดี๋ยวเรามาพบกับรายการต่อไปเลยครับรายการคุยสบายสบายสไตล์อะตอกับคุณอัสลามหรือคุณนเรศนะครับสุขสบายเดี๋ยวเราพบกันในรายการต่อไปนี้นะครับ
เปิด YouTube เพราะเจตนาอยากจะละหมาดอยู่แล้ว
โอ้โห
เปิด YouTube แต่เป็นภาษาอาหรับหมดเลยอ่านไม่ได้ครับ อ่านไม่ได้ครับตอนแรกอ่านไม่ได้โทรหาเพื่อนคนเดิม
อ่าครับโทรหาเพื่อนอีกแล้ว
คนเดิม
มันเรียนอยู่คลองสิบเก้า
ครับ
อ่าเพื่อนว่าไง
เพื่อนบอกดูอา
<laughs> ทุกครั้งที่ถามไอ้เพื่อนคนนี้เพื่อนคนนี้มันจะบอกว่า ดูอา
ดูอา
นะมันได้สอนอะไรเราเลย
เขาเขาเขาก็มีพื้นฐานเขาก็มีความรู้นะครับแต่เขาเขาอยากให้ผมเชื่อด้วยหัวใจผมเอง
สุดยอดจิตวิทยาจิตวิทยานะครับจิตวิทยา
ผมก็ดูอาอัลฮัมดุลิลละครับก็ได้สองอาทิตย์ก็ยืนยืนดูใน YouTube สองอาทิตย์แล้วก็ทำท่าตาม
ทำท่าตามโอ้โห
อัลฮัมดุลิลละก็หลังจากนั้นก็ได้อ่านอันฟาติฮะได้แล้วก็ได้อ่านได้สามตุ้น
โอ้โหมาชา
แล้วก็อัตตฮิยา
โอ้โหแน่นอน ลองโชว์สุเราะตุลฟาติฮะห์ให้พวกเราท่านอาจารย์มูฮัมหมัดชุกรีบันบาท่านอาจารย์หลายๆท่านตรงนี้จะได้นะครับรับฟังการอ่านได้ไหมสักนิดหนึ่งนิดหนึ่งก็ได้ครับสุเราะตุลฟาติฮะห์สักนิดหนึ่งไหนๆเนี่ยพวกเราอยู่กันตรงนี้เราจะได้ฟังสักนิดหนึ่งครับอัสสลามเพื่อเป็นบริการกับพวกเราทุกคนทั้งคนอ่านและคนฟังนะครับลองสักนิดหนึ่งครับ
อาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรอญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัรเราะห์มานิรเราะฮีมมาลิกิยามิดดีนอียากะนะบุดุวะอียากะนัสตะอีนอิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีมซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิมฆอยริลมักดูบิอะลัยฮิมวะลัดดอลลีน
อามีนมาชาอัลลอฮ์ขอเสียงตบมือหน่อยเถอะครับผมเชื่อว่า <laughs> อ่านเพราะกว่าคนบางคนอีกนะมีทำนองเนี่ยทำเป็นเล่นไปเถอะตอนแรกนึกว่าจะมาธรรมดาอัสลามเมื่อกี้ทำท่าเหมือนจะไม่อ่านนะแม้แต่พออ่านแล้วก็ถือว่าโอ้โหอัลฮัมดุลิลละห์สุขกายสบายใจจริงๆวันนี้